เอาละก็ต้องขอสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีแฟนๆชาวเฟซทุกๆคนด้วยนะครับที่ได้เข้ามาดูคลิปของช่อง BasSenpai นะครับผมเกี่ยวกับช่วงของ FateWeapon นะครับที่ผมจะมาทำเกี่ยวกับอาวุธในจักรวาลของ Fate นะครับผมว่าอาวุธมันมีอะไรบ้างแล้วก็อาวุธของใครนะครับประวัติที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับผม ก็ ในคลิปนี้นะครับก็คงได้เห็นจากชื่อคลิปแล้วเนาะว่าเป็นอาวุธอะไร เป็นอาวุธนะครับในภาคของ เฟต/คาไลไลเนอร์ พริสมา อิลิยานะครับผมเป็นภาค เป็นภาคที่ได้ชื่อว่าเป็นภาคที่สดใสที่สุดของ Fate เลยก็ว่าได้นะครับผม กับในครั้งนี้นะครับผมมากับสองอาวุธก็คือ Magical Ruby แล้วก็ Magical Sapphire นั่นเอง ก็ Ruby แล้วก็ Sapphire นะครับปรากฏตัวใน Fate ของ คาไลไลเนอร์ พริสมา อิลิยานะครับซะส่วนใหญ่ แต่ก็มีปรากฏในแฟรนไชส์ Fate อื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Fate Around Type Moon Fate Grand Order แล้วก็ Fate Halo Atlantia นะครับผมพวก Ruby แล้วก็ Sapphire เนี่ยก็โผล่มาค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่พอตัวเลย ก็ในคลิปคลิปนี้นะครับผมไม่ได้แยกเป็นแบบส่วนๆนะครับเหมือนกับของเดียมุดนะครับผมเพราะว่า Ruby แล้วก็ Sapphire นะครับมีหลายๆอย่างที่มันเหมือนกันนะครับผมส่วนที่แยกก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเหมือนๆกันนั่นเองก็เลยจะเล่าไปพร้อมๆกันเลย ก็ Ruby แล้วก็ Sapphire นะครับผมเป็นอาวุธประเภทเวทมนต์นั่นเองเป็นคาถาเวทมนต์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยนะครับผมคิชชูเซเรสชวายนอ ก็คาถาเวทมนต์สองอันนี้นะครับผมเป็นอุปกรณ์เวทมนต์นะครับที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยกลายเป็นสาวน้อยเวทมนต์แสนน่ารักนั่นเอง ตอนแรกนะครับผมรูบี้เนี่ยอยู่คู่กับลินนะครับผมแล้วก็ซัฟไฟร์เนี่ยอยู่คู่กับลูเวียนั่นเอง แต่เพราะว่านะครับทั้งสองเนี่ยทะเลาะกันบ่อยๆนะครับผมทำให้รูบี้กับซัฟไฟร์เนี่ย เอื้อมละอากับการทะเลาะกันของทั้งสองมากๆก็เลยแยกตัวออกมานะครับผม ก็ทั้งรูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์นะครับผมต่างแยกย้ายกันไปหา master คนใหม่ของตนเอง รูบี้เนี่ยได้น้องอิริยานะครับเป็น master คนใหม่ ส่วนซัฟไฟร์นะครับผมได้น้อง Miyu นั่นเองนะครับผมเป็น master ลักษณะของรูบี้นะครับผมรูบี้เนี่ยก็จะเป็นคาถาเวทมนต์นะครับแบบสาวน้อยเวทมนต์ โดยรูบี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยดาวสีเหลืองในวงแหวนนะครับที่มีลูกปัดสีแดงๆเนี่ยล้อมรอบอยู่ แล้วรูบี้นะครับยังมีปีกสีขาวหกปีกด้วยนะโดยขนาดของปีกของรูบี้นะครับผมจะไล่ระดับความใหญ่ลงมาแล้วก็เล็กลงมาเรื่อยๆนะครับผม ข้างบนเนี่ยจะใหญ่สุดแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเล็กสุดนั่นเอง แล้วก็รูบี้นะครับผมจะเป็นด้ามจับสีแดงนะครับผมที่สามารถยืดหดได้นะครับแล้วก็มีกากบาทสีทองครับอยู่ส่วนท้ายของด้ามจับนั่นเองส่วนลักษณะของซัฟไฟร์นะครับผมซัฟไฟร์เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์เวทมนต์เป็นคาถาเวทมนต์เหมือนเหมือนกับรูบี้เลยที่ประกอบไปด้วยนะครับดาวสีเหลืองหกแฉกในวงแหวนที่มีลูกปัดสีน้ำเงินเนี่ยสองอันควบคู่ด้วย ก็ปีกของซัฟไฟร์นะครับผมแตกต่างจากของรูบี้นั่นเองนะครับเพราะปีกของซัฟไฟร์นะครับผมเป็นปีกของผีเสื้อคู่นั่นเองนะครับผมโดยปีกคู่บนนะครับจะใหญ่สุดแล้วก็ปีกคู่ล่างนะครับผมจะเล็กลงมาหน่อย ส่วนของปีกนะครับก็จะมีจุดสีขาวๆนะครับผมประดับไว้อยู่แล้วก็ด้ามจับของซัฟไฟร์นะครับผมก็เป็นแบบยืดหดได้เหมือนกันครับแต่ว่าด้ามจับของซัฟไฟร์นะครับผมก็จะเป็นสีน้ำเงินนั่นเอง ส่วนที่ปลายของด้ามจับนะครับก็จะเป็นเหมือนกับขนอะไรสักอย่างนะครับผมค่อนข้างที่จะน่ารักเลย ก็อาวุธสองชิ้นนี้นะครับผมรูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์เนี่ยเป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่จะพิเศษนะครับผมที่มีบุคลิกภาพแล้วก็ มีลักษณะนิสัยมีจิตวิญญาณของตนเองนะครับผม เรามาดูบุคลิกภาพนะครับของทั้งสองเลยดีกว่าเริ่มจากของรูบี้ก่อนนะครับผมรูบี้เนี่ยเป็นบุคลิกที่ค่อนข้างที่จะร่าเริงแล้วก็ซุกซน แล้วก็มีความซาดิสแบบเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็รูบี้นะครับมีนิสัยเสียตรงที่ว่า ชอบสนุกกับการล้อเล่นแล้วก็สร้างความน่ารำคาญเนี่ยให้กับผู้ใช้เป็นอย่างมากเลย แต่ว่ารูบี้นะครับก็มีความภักดีต่อเจ้านายของเธอเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะน้องอิริยา เพราะหลายๆครั้งนะครับผมรูบี้เนี่ยก็จะช่วยเหลืออิริยาในยามคับขันตลอดเลย แม้ความภักดีต่อ master จะมีมากแค่ไหนนะครับผมแต่ว่ารูบี้เนี่ยก็เป็นคนที่ชอบบงการคนอื่นมากๆเพราะในตอนที่รูบี้เจอกับน้องอิริยาครั้งแรกเนี่ยรูบี้เนี่ยหลอกล่อให้น้องอิริยา ทำพันธสัญญากับตนเองแบบง่ายๆเลยนะครับผมโดยที่น้องอิริยานะครับไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกล่อให้ทำพันธสัญญา ส่วนบุคลิกภาพนะครับของซัฟไฟร์นะครับผมซัฟไฟร์เนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นทางการมากกว่ารูบี้นะครับผม แล้วก็มีความรับผิดชอบในฐานะของคทาเวทมนต์แบบอย่างจริงจังมากๆและซัฟไฟร์นะครับยังปฏิบัติตามคำสั่งเสมอเลย ซัฟไฟร์นะครับผมไม่ชอบเล่นตลกนะครับผมไม่เหมือนกับรูบี้เนาะ บางครั้งนะครับผมซัฟไฟร์เนี่ยก็ต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่รูบี้ทำแบบหลายๆครั้งเลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยรูบี้เนี่ยชอบเล่นอะไรที่มันเกินเลยไปนะครับผมชอบเล่นอะไรแผลงๆเล่นอะไรที่มันแบบมากเกินไปจนซัฟไฟร์เนี่ยต้องมา รับผิดชอบแทนด้วย เช่นเดียวกับรูบี้นะครับผมซัฟไฟร์เนี่ยยังมีความภักดีแล้วก็แบบจงรักภักดีต่อเจ้านายของเธอเป็นพิเศษเลย เพราะถ้าหากซัฟไฟร์นะครับผมยอมรับเจ้านายที่เหมาะสมแล้วเนี่ยซัฟไฟร์เนี่ยจะดูแลเจ้านายเป็นอย่างดีเลย แล้วก็คอยห่วงใยคอยสอนคอยปกป้องแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างเจ้านายของเธอตลอดเวลา และเรามาดูความสามารถของรูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์กันบ้างดีกว่า ผมจะพูดในส่วนที่ทั้งสองเหมือนๆกันก่อนนะครับผม ก็ในฐานะที่ทั้งสองนะครับผมเป็นคทาเวทมนต์เนาะทั้งรูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์เนี่ยเลยมีความสามารถที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยกลายเป็นสาวน้อยเวทมนต์ได้นั่นเอง แต่ว่านะครับผมการที่จะแปลงร่างเป็นสาวน้อยเวทมนต์ได้เนี่ยต้องทำพันธสัญญากับทั้งสองก่อนนั่นเอง แต่ว่าก็จะมีในกรณีที่พิเศษหน่อยนะครับผมที่รูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์เนี่ยอนุญาตให้บุคคลอื่นนะครับผมทำพันธสัญญาชั่วคราวได้นะครับ ฟังก์ชันการต่อสู้นะครับของรูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์นะครับผมทั้งสองนะครับผมจะคอยช่วยเหลือผู้ใช้แล้วก็ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการใช้เวทมนต์ของผู้ใช้นั่นเอง แล้วก็ยังมีการเสริมพารามิเตอร์ทางกายภาพแล้วก็ทางเวทมนต์ให้กับผู้ใช้ด้วย รูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์นะผมยังมีความสามารถในการรวมแล้วก็ติดตั้งก๊าซคาร์ดได้นั่นเอง ก๊าซคาร์ดก็คือนะครับผมการ์ดที่มีพลังของ servant คนคนนั้นนะครับผมสถิตอยู่ในการ์ดนั่นเอง ที่เมื่อติดตั้งก๊าซคาร์ดนะผมทั้งรูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์เนี่ยจะแปลงร่างเป็นอาวุธของวีรชนคนนั้นนะครับผม ก็หากใช้ก๊าซของน้องอาร์เทเรียเพนากอนนะครับผมรูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์เนี่ยก็จะแปลงเป็นดาบ Excalibur นั่นเอง ในเชิงพลังป้องกันนะครับผมทั้งรูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์เนี่ยสามารถสร้าง barrier โปร่งใสที่มีความแข็งแกร่งระดับ A ออกมาได้นะครับผม ซึ่ง barrier นี้นะครับผมมันทรงพลังมากๆแล้วก็มันทรงพลังตามมาตรฐานของเวทมนต์สมัยใหม่เลย แต่ว่านะครับผมเมื่อเจอกับเวทมนต์แบบโบราณว่าเวทมนต์ในยุคของเทพเจ้าเนี่ย โล่นี้ไม่ค่อยที่จะต้านทานอะไรได้สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะโกงเกินไปนะผมเวทมนต์ในยุคยุคนั้น แต่ว่านะครับผมโล่โปร่งใสนี้นะครับผมหากบีบอัดแล้วก็ทำให้มันเกิดเป็นสองชั้นขึ้นมาเนี่ย มันจะสามารถป้องกันได้ดีขึ้นนะเอง แต่ว่าการที่จะทำเช่นนั้นนะครับผมผู้ใช้เนี่ยก็จะสูญเสียมานาไปค่อนข้างที่จะเยอะเลย นอกเหนือจากการต่อสู้นะครับผมคทาเวทมนต์ทั้งสองเนี่ยรูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์เนี่ย ยังมีความสามารถในการแปลงร่างเป็นอุปกรณ์สื่อสารไร้สายด้วยนะครับผมพร้อมกับมีวิดีโอแชทแบบสดๆเลย พร้อมกับความคมชัดระดับ โฟร์ เค เลยทีเดียว รูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์เนี่ยยังสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้ด้วยนะครับผม โดยเสียบสายพอร์ตหรือว่าสาย ยู เอส บี นะครับผมต่อเข้าด้วยกัน ก็จะสามารถนะครับผมส่งข้อมูลไปหากันได้นะครับผมแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ นอกจากนี้นะครับผมรูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์เนี่ยยังสามารถบันทึกแล้วก็ฉายวิดีโอได้เหมือนกล้องเลย ค่อนข้างที่จะล้ำเอาการเลยนะครับผมสำหรับคทาเวทมนต์สองอันนี้ ก็ทั้งสองนะครับผมไม่จำเป็นต้องให้ผู้ใช้ถือตลอดเวลานะครับผมทั้งสองเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกไม่จำเป็นต้องพกติดตัวตลอดเวลาก็ได้ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับความสามารถที่ทั้งรูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์เนี่ยมีเหมือนเหมือนกัน ก็ต่อจากนี้นะครับผมจะเป็นการเล่าถึงความสามารถเฉพาะของรูบี้แล้วก็ความสามารถเฉพาะของซัฟไฟร์นะครับผม มาเริ่มจากของรูบี้ก่อนนะครับผมก็รูบี้นะครับผมมีฟังก์ชันนะครับผมที่เรียกว่าการทำนายอนาคต ที่รูบี้นะครับผมจะคาดการณ์เหตุการณ์ในอนาคตทันที โดยอิงจากเหตุการณ์ต่างๆนะครับผมเหตุการณ์รอบตัวผู้ใช้ สถิตินั่นสถิตินี่นะครับผมเอามารวบรวมกันแล้วก็จะคาดการณ์ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบจะทำนายในหนึ่งเดือนข้างหน้าหนึ่งปีข้างหน้านะครับผมมันเป็นทำนายในระยะสั้นๆนะครับผม นอกจากนี้นะครับผมรูบี้ยังมีความสามารถเป็นนักเคมีด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นนักเคมีที่มีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมาก เพราะรูบี้นะครับเก็บยาต่างๆไว้มากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยากล่อมประสาทยา นอนหลับยาแห่งความรักอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มีพวกแบบ ยาถอนพิษหรือว่ายาอื่นๆนะครับผมรูบี้เนี่ยก็มีเหมือนเหมือนกัน แล้วมาดูความสามารถเฉพาะของซัฟไฟร์กันบ้างดีกว่าซัฟไฟร์นะครับผมสามารถสะกดจิตเป้าหมายได้นะครับผมทำให้เป้าหมายเนี่ยสูญเสีย ไอ คิว ไปหนึ่งอย่าง ต้องว่าความสามารถในการสะกดจิตแล้วก็ลบความทรงจำเนี่ยก็ สุดยอดเอาเรื่องอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับความสามารถเฉพาะนะครับของรูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์ก็ถึงแม้นะครับผมทั้งสองเนี่ยจะดูเป็นอุปกรณ์เวทมนต์ที่ครบครันหรือว่าแบบสุดยอดแค่ไหนนะครับผมแต่ก็มีข้อเสียเหมือนเหมือนกัน ก็จุดอ่อนนะครับของรูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์นะครับผมก็คือการที่ทั้งสองเนี่ยไม่สามารถใช้ความสามารถพื้นฐานแล้วก็ความสามารถของเวทมนต์ได้หากไม่มีผู้ถือนะครับผม หากไม่มีเจ้านายอยู่รูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์เนี่ยไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้เลย แล้วก็ทั้งสองนะครับผมจะยกเลิกการแปลงร่างอัตโนมัตินะครับผมเมื่อออกห่างจากผู้ใช้แบบนานเกินไป ก็จะยกเลิกสภาวะการแปลงร่างไปนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับความสามารถแล้วก็ประวัติบุคลิกภาพของรูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์นั่นเอง ก็ทั้งสองนะครับก็ปรากฏตัวในเฟสคาไลเนอร์พริสมาอิริยานะครับผมซะส่วนใหญ่ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ ก็เฟสภาคนี้นะครับผมหากใครที่ไม่อยากเครียดแล้วก็ ไม่อยากแบบ ต้องมาคิดนั่นคิดนู่นคิดนี่เยอะๆนะครับผมก็ดูภาคนี้ได้ภาคนี้เป็นภาคที่สดใสแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับผม ใครที่แบบโอ้โหทำไมมันภาคนี้มันดูแอ๊บแบ๊วจังว่าจะดูดีเปล่าเนี่ยผมต้องว่าอ่าลองเปิดใจดูสักนิดนึงนะครับผมสำหรับภาคเฟสคาไลเนอร์พริสมาอิริยา ว่าตอนแรกเนี่ยที่ผมดูเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับผมไปดูมามาดูภาคนี้ก็เพราะว่าแบบเอออยากดูแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้แบบคิดอะไรเยอะแยะ พอมาดูแล้วเราก็ได้เต็มอิ่มกับความน่ารักของตัวละครได้เห็นตัวละครใหม่ๆได้เห็นอีกมุมมองนึงนะครับของอีกตัวละครนะครับผมที่เราไม่ได้เห็นในภาคปกตินั่นเอง ทำให้เราแบบรู้สึก happy มากๆเลยนะครับผมภาคนี้ ก็เป็นอีกภาคหนึ่งนะครับในจักรวาลของเฟสที่ผมรู้สึกว่าอ่ามันสนุกมากๆที่ สนุกไม่เหมือนใครดีกว่าก็นะครับผมที่ผมทำคลิปของรูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์มาเนี่ยก็เพราะว่า มันที่ผ่านๆมานะครับผมทำแต่อาวุธแบบจริงจังตลอดเลยนะครับผมอาวุธที่แบบ โอ้อาวุธนี้มีชื่อเสียงมากพลังทำลายเนี่ยสูงมากอาวุธนี้แบบโอ้โห กว่าที่มาที่ไปกับผู้ใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งอะไรงี้ๆนะครับผม แต่ครั้งนี้ว่าแบบแนวสดใสกันบ้างแบบอาวุธที่มันค่อนข้างที่จะแปลกแหวกแนวกันนิดนึงก็คือรูบี้แล้วก็ซัฟไฟร์เนาะ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วรอเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นอะไรสวัสดีครับ เย้